คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ ฮัลโหลโดดมาเนี่ยเอามาว่ะ เน็ตอบตก็เงี้ยแหละ เอาซื้อไม่ได้หรอ หรือว่า เกมยังไม่ได้อัพปุ่มซื้อมา เทอร์โบได้ไหม
와, 진짜 대단해요.
เอ้า อะไรอ่ะ ทีเดียวเลยเหรอ
대박, 시작해요.
ทีเดียวเลย แล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะกดทีเดียวมา ไม่ตามละหนึ่งน้องหยอกแรงมาก เกมน้องหยอกโคตรแรงเลย อันนี้คือกดทีเดียวมาแล้วนะคือต้องโชว์แล้วนะ ต้องโชว์หน้าไลท์แล้วนะ กดทีเดียวมาเลยเนี่ย อ่ะฮะ ไม่พัดไม่เพิดอะไรเลยเว้ย ไปเลย เลข10ยังไง
화이팅!
กองแกงอะไรกองแกงอะไรวะ ตัวเคเอ้ยเอาว่ะกองแกงว่ะ
잘했어요.
กองแกงว่ะ ตัวเอได้ไหมสุ่ม เอาไม่เอามันไม่สุ่มต่อหรอวะ ข้ามข้ามข้ามเฮ้ยมาดีเว้ย มาปุ๊บกองแกงเรียบร้อยเลยกองแกงปุ๊บ สุ่ม10มา
대박!
ก็คือไอ้กองแกงก็คือต้องกินตัวที่มันมีกรอบนะฮะ ต้องเล่นตัวที่มันมีกรอบนั่นแหละ
너무 운이 좋아요.
ชี้มาชัวช่วยอ๋อ
완전 멋있어요.
สุ่มไหม สุ่มไหมไม่สุ่มว่ะ แปลว่าต้องให้เขาแบบเลี้ยงด้วย ไม่งั้นอะ
와, 대박.
เฮ้ย5,000เอาอยู่นะ กดโป้งเดียวมาเลยอ่ะ ขอบคุณครับ สวยเชียใครออกแบบวะเนี่ย ทำซะน่ารักเลยนะลูกนะ มันสุ่มตามอารมณ์ กดทีเดียวมาเลยอันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่ตามอารมณ์เนี่ยมันต้องแบบ เรียงเป็นแนวด้วย
멋있어요.
มันต้องเรียงเป็นนงเป็นแนวอะไรของเขาด้วยตามปกติ นึกว่า scatter จะมาอีกรอบนั้นน่ะ แม่กินน้ำรอ ยังไง เอ้า ไปตัวเค เฮ้ยเราเล่นเบ็ดร้อยไม่ได้แล้วล่ะ ไป จัดไป400ไป เข้ามาก็ฮาบอกเลย ถ้าเข้าก็ฮาครับ นานจังลูกนานเกิน ขอแค่เข้ามาก็ฮาเลย อ้าวอะไรวะน่ะ เลยเหรอ เล่นตา400นี่เลยเหรอ มาเลยปะน่ะมาเลยปะน่ะ มาเลยปะน่ะโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยมันชึบลงมาเลย อ่ะ ยังไงลูก น้องไม่ได้เรียงตามแนวเอาก็ได้นี่หว่า อะไรวะแล้วมันวัดจากอะไรวะเนี่ย แม่งสุ่มตามอารมณ์จริงๆเลยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยน้อง สุ่มตามอารมณ์ อ่ะฮะ ตายเน็ตเนาะ จ้องเจง อ่ะฮะจ้องเจง เน็ต ขอโทษได้ปะล่ะปะโท ขอโทษแทน3BB ด้วยนะครับ ยังไงวะเนี่ย สามตัว สามตัวสุ่มเหรอ
써요.
เดี๋ยวลองดูดิ สามตัวถึงจะสุ่มใช่ไหม
멋지네요.
อ๋ออันนี้ตัวเดียวไม่สุ่ม ต้องสามตัวถึงจะสุ่มใช่ไหม นี่สองตัวไม่สุ่มดิ ถ้าสองตัวไม่สุ่ม อ๋อฮะ มาเลยปะน่ะ scatter อะ400นั่นน่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ สามตัวสุ่ม ใช่ไหม โอเค โอ้โหสุ่มได้หน้าแมวมากลูกอะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โหเต็มเต็ม สุ่มได้อะไร สุ่มได้เจ คูณ5ได้900หมุน2ทีก็หมดแล้ว อ่ะฮะ อ่ะ โอ้โห เทอร์โบที่ไม่เทอร์โบยังไงเป็นไง ไม่ต้องเทอร์โบก็ได้ ธรรมดาก็ได้ลูกถ้างั้นอะ ธรรมดาก็ได้ แม่ ไม่ต้องเทอร์โบหรอกค่อยๆลงมาเนี่ย เนียนตากว่าเยอะ แม่ โอ้ยน้องจะสั่นอะไรเยอะแยะจะลุ้นอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้น อ่ะฮะ อ่ะฮะมาแล้วเนี่ยเต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ได้อะไรหมวกเฮ้ยเอาคิวว่ะ คิวคูณ5แล้วสุ่มต่อว่ะ โอ้โหแล้วมาต่อฮะ มาต่อว่ะ ขอให้น้องสุดสวยได้ปะ ขอให้คนสุดสวยได้ปะ ขอได้ปะขอสุดสวยสุ่มสุดสวย ตัวเจมาทำไมวะโอ้โหเปิดคูณ11แล้วเนี่ย อุตส่าห์เปิดคูณ11แล้วว่า เอาเจมาทำไมอ่ะเจไม่มีแถวแรกอ่ะ โอ้ my god โอ้โหไม่งั้นนี่ระเบิดระเบ้อแล้วเนี่ย อ่ะฮะ มาขอลุ้นหน่อย ปืบปับ ปืบปับ อ้าวไม่ลุ้นด้วยอ้าว ไม่มีตึบตับอะไรเลยเหรอ คือจะลงก็ลงมาทื่อๆอย่างนี้เลย นะ คือเอาทื่อๆอย่างนี้เลยไม่มีแบบตึบตับตึบตับอะไรเลยเหรอ เอ้า เอ้ามานี่หว่า ใช่ไหม3ตัวใช่ปะ เอาไม่ใช่ด้วย4ตัวเอาปะโท เอาปะโท สั่นสยองเอา4ตัวเหรอ ไม่รู้ตาแรกเมื่อกี้เราได้เราไม่รู้อะนะว่ามันกี่ตัวมันปุ๊บแล้วมันเข้าเลยอะ เกมใหม่ เกมใหม่ใช่จ้าเกมใหม่ใช่จ้า ตัวเคก็ได้อะ ตัวเคไหมลูกกอล์ฟโอ้โหไม่มีแถว2อะดิ4ตัวป่ะโอ้โห แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าเข้ามานี่ฮา เข้ามานี่ฮาเลยนะเข้ามานี่ฮาเลยนะเข้ามานี่ เออวู้มา400เอาวะเกมใหม่ ไป
좋아요.
เริ่มเลยเข้ามานี่ฮาเลยนะเอาวะ400เบ็ด400เอาวะ ยังไงโลก ยังไงโลกตัวเคตัวเคไปก่อนลูกกอล์ฟก็ได้ลูกกอล์ฟก็ได้เลข10มาทำไมวะเนี่ย สุ่มไปเรื่อย
잘했어요.
อ่ะฮะโอ้แล้วไปยังไงวะน่ะ เล่นไม่ได้อะดิ เอาดีๆขอดีๆ อ่ะฮะ
멋지네요.
เอาจะเหนียว เอาจะเหนียว ลูกกอล์ฟก็ได้ลูกกอล์ฟก็ได้ลูกกอล์ฟก็ได้ โอ้โหคนสวยมาทำไมไม่มีแถว3โอ้ แถว3มันไม่มีอ่ะพี่ โอ้โห ไหลทิ้งเหรอ ใจเย็นๆดิ ใจเย็นดิเธอใจเย็น ใจเย็นๆโอ้โห โอ้โหจบเลย bet 400ยังไง bet 400โชว์ไป
완전 멋있어 요.
เฮ้ย เฮ้ยที่สุดท้าย ที่สุดท้ายยังไง เรียบร้อย สุ่มดีๆขอโอ้โห
진짜 행운이에요.
มาเอาแล้วน้องๆยังไงครับ มาแน่นอนอันเนี้ยมาอีกแล้วอันนี้ยังไงก็มา อะไร ว้า
완 전 멋있어 요.
ว ว้า ว มาแล้วเว้ยไอ้น้อง เอาเว้ย
와, 대박.
เอาว่ะเกมใหม่ ยังไงยังไงอะครับไปละคูณโอ้โห69,000โอ้โห บอกแล้วถ้าไม่เล่นเท่านี้นะไม่ได้คืนว่ะ คือแบบโอ้โห ทะลุทะลวง ปาด โอ้โห มาในทีสุดท้ายนึกว่าจะเกลือแล้ว โอ้สบประมาทไม่ได้เลยว่ะเอาว่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ขอบคุณครับนะขอบคุณ คุณจริงๆนะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อสามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ